สวัสดีค่ะ พบกับปิกกี้มิซูที่ปรึกษาการขายของสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าปิ๊กจะมารีวิว Xpander นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ชุดแต่ง สอง สไตล์เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปชมกันนะคะ ช่วยกันฝากกดไลค์ กดติดตาม กดช่อง Subscribe ปิกกี้มิซูให้กับปิ๊กด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคันที่หนึ่งนะคะคันนี้นะคะมีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นคือด้านหน้าค่ะเป็นฟิล์มนะคะเซรามิกนะคะ เราติดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ฟิล์มเซรามิกป้องกันความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องชุดแต่งนะคะอ่าชุดแต่งนี้จะเป็นชุดแต่งของวิเตอร์นะคะ แต่ว่าด้านหน้านะคะจะเป็นไฟ daylight ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะคะ จะเป็นคล้ายๆเหมือนไฟตรง แล้วก็มีขีดตรงกลางนะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของตัววิเตอร์นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะเป็นสีแดงตัดดำมาให้นะคะ ชุดแต่งของเขาสไตล์ของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านข้างค่ะผู้ชมค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ก็จะเป็นสีแดงตัดดำนะคะ จะเป็นเส้นแดงตรงนะคะ แล้วก็มีคำว่าโลโก้วิสเตอร์นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาทำสไตล์แบบนี้มาเลยนะคะ ดูเท่แล้วก็ดูหล่อนะคะ แล้วก็ส่วนในเพิ่มเติมนะคะก็คือที่จับประตูนะคะ อันเนี้ยเราเรียกกันง่ายเลยว่าเป็นที่จับประตูแบบลายปีกนกนะคะ แล้วก็มีคำว่า Xpander นะคะ สัญลักษณ์ที่ชัดเจนมาเลยค่ะ สีแดงนะคะ เป็น Kevlar มาให้เลยนะคะ นี่เราติดตั้งให้ทั้งหมด สี่ ประตูเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหลังกันนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะที่ติดตั้งเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็มีกล้องถอยมาให้นะคะ แล้วก็ส่วนชุดแต่งตัววิเตอร์นี่นะคะ ก็คือจะเป็นปลายท่อเหลี่ยมนะคะ จะออกแบบมนๆเหลี่ยมๆหน่อย แล้วก็สัญลักษณ์ของวิเตอร์นะคะ อยู่ตรงกลางของสเกิร์ตเลยค่ะ ก็คือทำให้ดูเท่ดูหล่อดูทันสมัยมากกว่าเดิมนะคะ กับชุดแต่งรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปชมคันที่สองกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คันที่สองนะคะ ชุดแต่งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคันที่สองก็จะเพิ่มชุดแต่งมาให้นะคะ ก็จะเป็นส่วนด้านหน้านะคะ จะเป็นคำว่า Xpander ตัวอักษรนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีขาว เพราะรถเราเป็นสีขาว แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าอยากได้สีที่ไม่ใช่สีดำสามารถแจ้งมาทางปิกได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ ชุดแต่งรุ่นนี้จะเป็นตัวของ Nexter นะคะ Nexter ก็จะมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าของเขาก็คือจะมีขอบสีแดงตัดดำนะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight แล้วก็สัญลักษณ์คำว่า Nexter มาให้พร้อมเลยนะคะคันที่สองของเรานะคะ แล้วก็ส่วนฟิล์มค่ะ เช่นเดิมค่ะ ฟิล์มก็เป็นเซรามิกนะคะ กันความร้อนได้ดีนะคะ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มได้เลย เลือก สี่สิบ หกสิบ หรือว่า แปดสิบ ได้นะคะ ความเข้มของฟิล์มก็จะแตกต่างกันไปอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็คันที่สองอ่ะเราติดตั้งกันสาดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ก็เป็นของ Xpander มาเลยนะคะ ในรุ่นนี้อ่า ก็ส่วนเบ้าที่จับประตูนะคะ จะเป็นลาย Kevlar เหมือนกันกับคันแรกที่ปิ๊กแจ้งไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็เป็นตัวหนังสือ Xpander สีแดงนะคะ ลาย Kevlar แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าไม่เน้นลายนี้ก็ใส่เป็นเบ้ารองอีกแบบนึงก็ได้นะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำแต่ว่าสีแดงตรงนี้เขาจะอยู่ตรงใต้ฐานตรงนี้นะคะ ก็จะเพิ่มความโดดเด่นเข้ามาให้นิดนึง แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Nexzter มาให้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนด้านท้ายนะคะว่าส่วนด้านท้ายเรามีอะไรให้บ้างนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเราติดตั้งอุปกรณ์เสริมให้กับคุณลูกค้า แล้วก็ชุดแต่งฝาท้ายไฟฟ้านี่เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลย อ่า อันนี้นะคะ แล้วก็เป็นระบบแบบ kick sensor ให้นะคะ ตัวนี้อ่าไม่ต้องออกแรงแต่อย่างใดเลยนะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อยู่แล้วนะคะอ่าแล้วก็ในรูปแบบของตัวชุดแต่ง Nexzter นะคะ จะเป็นแบบปลายท่อคู่นะคะ ปลายท่อคู่เพิ่มความสวยเพิ่มมาให้นะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้างหลังก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาคือ Nexzter Auto Sport นะคะ ตัวนี้สีขอบแดงเหมือนกันนะคะ ตัดดำนะคะอ่าแล้วก็แถมเซ็นเซอร์ท้ายให้ สอง จุดด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคันที่ สาม กันนะคะ เพราะว่าคันที่สามอันนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคันนี้ก็คือคันที่สามนะคะ ในส่วนของชุดแต่งแล้วก็ส่วนตัวหลังคานะคะ จะเป็นอีกสีนึงนะคะ ด้านหน้านะคะก็คือ Xpander เหมือนกันค่ะ ก็คือติดคล้ายกับคันที่สองเลยนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ส่วนชุดแต่งนะคะก็เป็นของ Wister นะคะ ก็เหมือนกับคันแรกที่ปิ๊กแจ้งไปแล้วนะคะอ่าคันที่สาม แล้วก็อันนี้นะคะพิเศษหน่อยนะคะ เราติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี ให้กับคุณลูกค้านะคะในส่วนนี้ทำให้สว่างเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเราติดตั้งไฟ แอล อี ดี ให้นะคะ แต่ว่าเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนด้านข้างเลยค่ะ ขนาดฟิล์มนะคะ ก็เราแถมให้เป็นเซรามิกนะคะ ป้องกันความร้อนเหมือนกันค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอา สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าคันนี้พิเศษหน่อยนะคะ เราทำหลังคาเป็นสีดำให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ นี่เลย ทำให้ดูรถมีมิติมากขึ้นนะคะ สีราวหลังคานะคะ สีดำแล้วก็กระจกมองข้างนะคะ เราก็ทำเป็นสีดำให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เรามีการรับประกันของการทำสีนะคะที่โชว์รูมเรานะคะ ในส่วนนี้กันศาสตร์ค่ะ อันนี้เราก็ติดตั้งให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนที่จับประตูนะคะเหมือนกันค่ะสามคันนี้ก็คือเราติดให้เหมือนกันเลยก็คือเป็นลายปีกนกนะคะ ลาย Kevlar แล้วก็ส่วนสเกิร์ตค่ะเหมือนเดิมค่ะที่ปิ๊กแจ้งไปแล้วนะคะ ก็คือเป็น Wister นะคะ เป็นขอบแดงตัดดำนะคะ มีคำว่า Wister มาให้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านหลังของตัวรถกันนะคะ ในส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะ ก็เพิ่มสปอยเลอร์เป็นสีดำมาให้นะคะ เพราะว่ารถที่มากับโรงงานอ่ะก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แต่ว่าเราทำสีทั้งหลังคาแล้วก็สปอยเลอร์เป็นสีดำเพื่อที่จะให้ตัดกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะชุดแต่งวิสเตอร์นะคะ เป็นปลายท่อเหลี่ยมนะคะ ตัวชุดแต่งวิสเตอร์ แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งเนสเตอร์วิสเตอร์นะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าชอบชุดแต่งแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันหน่อยค่ะว่าปิ๊กแถมอะไรเพิ่มบ้างนะคะ อ่า ถาดท้ายนะคะนี่เราก็แถมให้แล้วก็อันนี้เราแถมเป็นพรมนะคะ ห้า ดี นะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นสีดำพรม ห้า ดี เรามีสีให้กับคุณลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะมาออกรถนะคะ แล้วก็แถมชุดอุปกรณ์แถมให้มากมายเลยนะคะ และนี่ค่ะผู้ชมค่ะชุดแต่ง สอง แบบ สอง สไตล์นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะคันที่ หนึ่ง คันที่ สอง คันที่ สาม นะคะ คุณลูกค้าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะสนใจที่จะขอใบเสนอราคานะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ นะคะ หรือ ไลน์ แอดนะคะ M I T S U ยี่สิบสี่ H R นะคะ อย่าลืมนะคะกดแอดด้านหน้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจหรือจะเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูมมิตซูสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้นะคะก็ขอจบคลิปในการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.